จากตรงนั้นก็ต้องมีผลกระทบต่อชีวิตของประชาชน บริเวณใกล้เคียงอย่างยิ่ง เมื่อ ได้ เหตุการณ์ก็ได้พัฒนาต่อไป เราก็ได้มีการลงพื้นที่ก่อนหน้านั้นบ้างแล้ว ก็ได้พบเห็นว่าปัญหานี้ร้ายแรง พอสมควร เมื่อ คณาจารย์ ในหลายคณะที่เกี่ยวข้องก็อยากจะลงไปศึกษาปัญหาตรงนี้ โดยดอกเตอร์สมิธ ได้ เสนอ ว่า ให้มีการลงไป ตรวจสอบ ข้อเท็จจริงในทุกแง่ทุกมุม ไม่ว่าจะในแง่ของ ชีวิตสุขภาพของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบก็ดี ในแง่ของ นโยบายสิ่งแวดล้อม ในแง่นโยบายทางด้านวิศวกรรม ทางด้านสังคม นวัตกรรมสังคม และทุกด้านที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ ให้ท่าน คณาจารย์และนักศึกษาจากทุกคณะ ที่สนใจได้ลงไปศึกษา เพราะเราถือว่าเป็นการศึกษาเป็นการวิจัยโครงการด้านต่างๆ โดยตรง เพราะนี่เป็นแนวทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่แล้ว เราถือว่าต้อง อาศัยงานวิจัยไม่ใช่ เรียนหนังสือแบบฟังครูเลคเชอร์อย่างเดียว เมื่อได้สัมผัสข้อเท็จจริงและได้ข้อมูลข้อเท็จจริงจนเป็นที่ประจักษ์ แล้วมีผลถึงขนาดที่ ให้ทางราชการได้ออกมามี คำสั่ง ให้ปิดเหมืองเป็นเวลา สามสิบ วัน เราก็ถือว่านี่แหละคือการศึกษาการวิจัยการ บริการช่วยเหลือชุมชน ที่ มีคุณค่าที่สุด เพราะว่า ปณิธานและปรัชญาของมหาวิทยาลัยรังสิต เราไม่ได้ถือว่าเราเป็นที่เรียนหนังสือเพื่อให้ได้ปริญญา แต่เราถือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ย คือขุมพลังแห่งปัญญา ของชาติ ที่จะ ปฏิรูปประเทศไทย ไปสู่สังคมธรรมาธิปไตย ฉะนั้นการดำเนินการตรงนี้ก็ได้ทำตามแนวทางเจตนารมณ์ ของมหาวิทยาลัยรังสิต แล้วก็โดยมีส่วนร่วม การมีจิตอาสา เพื่อรับใช้บริการเพื่อรับใช้สังคมเนี่ยก็เป็นอยู่ในสายเลือด ของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่ ได้ทำแล้วก็ได้ผลและก็ได้มีส่วนช่วยพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดหรือหลายจังหวัด ได้เนี่ย ก็ เราก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดีใจที่เราได้มีส่วนช่วยพี่น้องประชาชน ดีใจที่ให้ผลการศึกษาของเราเนี่ย ได้ส่งผล ให้สติเตือนต่อการ บริหารนโยบาย บริหารบ้านเมืองของ รัฐบาลของส่วนราชการต่างๆ แล้วก็ยังได้ให้สติและข้อคิดอีกว่าการบริหารเมื่อบริหารแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่ก็ควรจะปรับปรุง แต่ การบริหารจัดการควบคุมดูแลต่อจากนั้นก็ควรจะ ไม่คิดไม่ให้เกิดผลเสียต่อ ชีวิตของพี่น้องประชาชน ควรจะดูแลให้ใกล้ชิด แต่ที่ผ่านมาเมื่อไม่ได้ดูแลปล่อยปละละเลยจนกระทั่งถึงอย่างนี้เนี่ย ก็ ให้บทเรียนว่ารัฐบาลบกพร่อง ส่วนราชการบกพร่องต้องปรับปรุง แล้วก็ต้องดำเนินการแก้ไขทุกด้านทุกมิติต่อไป ไม่ว่าจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์ในเรื่องการให้สัมปทานไปแล้วต้องควบคุมว่าทำอย่างไร ก็ต้องมีมาตรการชัดเจนมีการตรวจสอบตลอดเวลา การทำให้กระทบกับสุขภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนจะเยียวยาอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรจะป้องกันอย่างไร ก็ต้องกระทำ จะถือว่าธุระไม่ใช่ไม่ได้แล้ว ฉะนั้น การที่พี่น้องประชาชนมาขอว่าให้มหาวิทยาลัยรังสิตดูแล ลงไปตรวจสอบต่อไปเนี่ยเราไม่ขัดข้องเรายินดีนะครับเพราะว่า ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเรา เราก็มีปณิธานมุ่งมั่นที่จะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่า ต้องขอร้องเรียนฝากไปทาง ทางส่วนราชการรัฐบาลที่เกี่ยวข้อง ผมอยากจะขอเจาะจงพูดไปถึง หลายหน่วยเลย โดยตรงเลยคือกระทรวงอุตสาหกรรมกรมทรัพยากรธรณี และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านดอกเตอรจักรมณฑ์ผาสุกวนิชซึ่ง อดีตเลขาธิการ
สภาพัฒน์
ส่งเสริมการลงทุน
บี โอ ไอ บี โอ ไอ
และก็เป็นกรรมการบริหารของบริษัทอัคราไมนิ่งใช่ไหมครับ
รีซอร์เซสจำกัดมหาชน
แล้วก็เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในปัจจุบัน ท่านจำเป็นต้องยกเครื่องตรวจสอบ ปรับปรุงแก้ไข ตั้งแต่นโยบายในการให้สัมปทาน การควบคุมดูแลการดำเนินการผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างยิ่ง ต้องกระทำโดยเร่งด่วน เรายินดีทำช่วยเหลือนะครับ แต่ท่านจะถือว่า ไม่ใช่หน้าที่ไม่ได้ ที่ผ่านมาแค่นี้ก็ถือว่าบกพร่องแล้ว และโดยที่ผมก็รู้จักท่านเป็นการส่วนตัว ก็ขออนุญาตเรียนฝากว่า ผมไม่คิดว่า ท่านเป็นข้าราชการระดับสูง เป็นนักบริหารที่มีชื่อ และน่าจะมีคุณธรรม จะไปนำบริษัทเอกชนมาทำอย่างนี้ แล้วมาท่านมาเป็น ตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งดูแลควบคุมในเรื่องนี้อยู่ในปัจจุบัน ท่านต้องปรับปรุงแก้ไขทั้งหมด โดยด่วน ต่อไปก็ถึงท่าน นายกรัฐมนตรี ท่านต้องถือว่านี่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลเร่งด่วน เพราะเป็นเรื่องของชีวิตของคน คนเนี่ยบาดเจ็บล้มล้มตายกันได้เรื่อยๆ ต้องรีบแก้ไข ให้ได้ หักข้อศอกกลับคืนให้สุขภาพเขาดีขึ้น แก้ไขอย่างไรก็ต้องทำ อีกฝ่ายหนึ่ง ผมคิดว่า หน่วยงานราชการที่จะสามารถช่วยเหลือท่านได้จริงจัง ก็คือกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งผมก็เคยไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขมา ก็อยากจะเรียกร้อง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดที่เกี่ยวข้องโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล ท่านต้องเร่งดำเนินการ เพราะว่าท่านมีเครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์ทั้งหลายที่จะช่วยเยียวยา พี่น้องประชาชนด่วนเลยครับ ฉะนั้น ที่ผ่านมาเหตุไฉน จึงไม่ได้ดูแลเหลียวแลเลยอย่างที่พี่น้องเพื่อชาวบ้าน ได้บอกว่าไม่มีใครลงไปเหลียวแลเลย จริงๆนี่ก็เป็นความ รับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องลงไปดูแล ในเบื้องต้นแล้วแล้วก็ในพื้นที่ด้วย ก็จึงขอเรียนเรียกร้องกระทรวงสาธารณสุขช่วยลงไปช่วยด้วยรีบด่วนครับ สำหรับเรา มหาลัยรังสิตนั้นเต็มใจและยินดีอยู่แล้ว แต่เราก็เป็นหน่วยเล็กๆ จะช่วยได้ก็เท่าที่มีกำลังด้วยความเสียสละอาสาของ คณาจารย์และนักศึกษา เราก็ยินดีครับ แต่ก็ขอเรียกร้องให้ทั้งรัฐบาล ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ไม่ใช่ปิดเหมืองไปแค่ สามสิบ วัน เปิดออกมาแล้วก็เหมือนเดิม อย่างนี้ไม่ได้ ต้องแก้ไขให้ดีให้ได้ หรือถ้าเผื่อไม่ดีก็ต้องปิดไปจนกว่าจะดี ต่อก็ได้ทราบว่ามีพี่น้องก็ไปเดินขบวนเรียกร้องให้เปิด เพราะว่าไม่มีงานทำ ก็โปรดได้เข้าใจกันให้ชัดเจนนะครับว่าการเปิดโดยให้มีอันตรายเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเท่าการปิดก็ได้ นั้นขอให้ทั้งรัฐบาลแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านได้กรุณาดูแลเหลียวแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนรวมทั้งนโยบายในเรื่องของการทำเหมือง ให้สรุปชี้แจงให้ชัดเจนว่าการให้ทำเหมืองนี้ประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่างไรบ้าง เท่าไหร่บ้าง ผมก็กราบเรียนเสนอต่อไปอีกว่า ถ้าเผื่อจะต้องให้สัมปทาน ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพดี ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย แทนที่จะใช้วิธีการสัมปทาน จ่ายค่าภาคหลวงเหมือนเดิมๆ ปฏิรูปสมัยได้ไหม ทำให้เหมือนกับที่ปิโตรเลียมเขากำลังเรียกร้องอยู่เนี่ย คือว่าให้สัมปทานโดยการแบ่งปันผลผลิต เดี๋ยวนี้ได้ทราบว่าเหมืองเนี่ยทองคำเนี่ยมีรายได้ปีหนึ่ง สี่พัน ล้านบาท แต่ว่าประเทศไทยได้แค่ หกสิบ ล้านบาท เอามาแบ่งกัน แปดสิบ ยี่สิบ ให้ประเทศไทยได้ สามพันสองร้อย ล้านบาท <laughs> แล้วก็ให้บริษัทอัคราไมนิ่งเอาไปสัก แปดร้อย ล้านบาท มันจะเป็นการยุติธรรมขึ้นไหมนะครับ อันนี้มันนอกเหนือมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วนะ แต่ก็เรียกร้องว่าเอาให้แฟร์ๆก็ต้องยุติธรรมต่อกัน ทั้งประเทศแล้วก็ทั้งประชาชนนะครับ ก็ขอเรียนฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ